เบนจามิน แฟรงคลิน เคยกล่าวไว้ว่า หากคุณต้องการโน้มน้าวผู้อื่น จงจูงใจด้วยผลประโยชน์ แทนที่จะจูงใจด้วยเหตุผล หลายคนที่ได้อ่านประโยคนี้อาจจะคิดว่าเขาเลือดเย็นและเจ้าเล่ห์เกินไป แต่ถ้าคุณมีชีวิตอยู่มานานเท่าผม คุณจะพบว่านี่ไม่ใช่แค่สุภาษิต แต่นี่คือ source code พื้นฐานที่สุดของโลก ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ แพทย์ผู้มีทักษะสูง และเป็นที่นับถือเผชิญหน้ากับคนไข้ที่แข็งแรงดี แต่กลับแนะนำให้เขาผ่าตัดเอาถุงน้ำดีที่ปกติออก เป็นเพราะแพทย์คนนี้เป็นไซโคพาธที่ชั่วร้ายหรือไม่เลย เขาเป็นพ่อที่ดี เป็นเพื่อนบ้านที่ดี เขายังเชื่ออย่างจริงใจด้วยซ้ำว่าดูเหมือนถุงน้ำดีนั่นจะผิดปกติไปหน่อย ลองจินตนาการอีกครั้งที่ปรึกษาทางการเงินที่ขยันหมั่นเพียรนำเงินบำนาญของคนชราที่โดดเดี่ยวไปลงทุนในตราสารอนุพันธ์ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหมด เป็นเพราะเขาอยากจะหลอกเอาเงินจากคนชราหรือ เขาทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่นทุกวัน เขาเชื่อมั่นว่านี่คือการทำเพื่อผลตอบแทน Alpha Return ให้กับลูกค้า นั่นแหละคือส่วนที่น่ากลัวที่สุด หายนะส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่ได้เกิดจากคนเลว แต่เกิดจากคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีทำผิดพลาด พลังนี้ทรงอานุภาพมากพอที่จะทำให้คนซื่อสัตย์โกหก ทำให้คนฉลาดโง่เขลา และขับเคลื่อนคนที่มีเหตุผลให้บ้าคลั่ง ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าตัวเองกลับไม่รู้ตัวเลย พลังนี้คือกลไกแรงจูงใจ ตัวเอกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ หรือที่เรียกว่าแนวโน้มการตอบสนองอย่างรุนแรงต่อแรงจูงใจ Super Reaction Tendency ผมใช้เวลาทั้งชีวิตศึกษาการตัดสินใจที่ผิดพลาดของมนุษย์ ผมรู้มานานแล้วว่ากลไกแรงจูงใจนั้นสำคัญ แต่จนกระทั่งช่วงบั้นปลายชีวิต ผมถึงได้ตระหนักว่าแม้แต่ผมเองก็ไม่เคยเห็นความน่าสะพรึงกลัวของมันอย่างแท้จริงเลย มุมมองปัจจุบันของผมคือ ไม่ว่าคุณจะคิดว่ากลไกแรงจูงใจสำคัญแค่ไหน คุณก็มักจะประเมินมันต่ำเกินไปเสมอ วันนี้ผมอยากจะพาคุณเข้าไปในมุมมืดที่ซ่อนอยู่นี้ ไปดูว่าเส้นด้ายที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ควบคุมหุ่นเชิด ควบคุมยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจ และการตัดสินใจของรัฐบาลและทุกบาททุกสตางค์ในกระเป๋าของคุณได้อย่างไร เพื่อให้คุณเข้าใจถึงแก่นแท้ของพลังนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปดูงบการเงินที่ซับซ้อน เราแค่ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 18 ไปดูเรือลำหนึ่ง นั่นคือเรือของอังกฤษที่ขนส่งนักโทษไปยังออสเตรเลีย นี่เป็นการเดินทางที่ยาวนานเต็มไปด้วยโรคภัยและพายุ เป็นเวลานานที่เรือลำนี้ถูกเรียกว่าเรือมรณะ ในตอนนั้นรัฐบาลอังกฤษได้จ่ายเงินให้กัปตันเรือเอกชนเพื่อขนส่งอาชญากรเหล่านี้ ตรรกะของ รัฐบาลนั้นเรียบง่าย ฉันให้เงินคุณ คุณช่วย ฉันขนคนไปที่นั่นได้ไหม ดังนั้นพวกเขาจึงคิดค้นกฎที่ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลขึ้นมา ค่าขนส่งจะจ่ายตามจำนวนผู้โดยสารที่ขึ้นเรือ ลองคิดดูสิครับ หากคุณเป็นกัปตันเรือคนนั้นคุณจะทำอย่างไร ภายใต้กฎนี้ รายได้ของคุณถูกกำหนดไว้ตายตัวแล้วตั้งแต่ตอนรับคนขึ้นเรือ แต่ค่าใช้จ่ายของคุณกลับผันแปร ยิ่งนักโทษกินอาหารบนเรือมากเท่าไหร่ ใช้พื้นที่มากเท่าไหร่กำไรของคุณก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น ดังนั้นเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด ด้านมืดของธรรมชาติ มนุษย์จึงถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ กัปตันเรือเริ่มตัดลดค่าใช้จ่ายอย่างบ้าคลั่ง พวกเขารับคนมาหลายร้อยคน อัดแน่นเข้าไปในท้องเรือที่เดิมทีจุได้แค่ไม่กี่สิบคน ให้พวกเขากินขนมปังขึ้นรา หรือแม้กระทั่งไม่ให้น้ำจืดเลยสำหรับกัปตันแล้ว การตายของนักโทษไม่ใช่การสูญเสีย แต่กลับเป็นการประหยัดต้นทุนมากกว่า เพราะคนตายไม่ต้องกิน แถมยังได้พื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าสยดสยองอย่างยิ่ง ตีชี เมื่อเรือเหล่านี้ไปถึงออสเตรเลีย อัตราการเสียชีวิตมักจะสูงถึง 40% เรือลำหนึ่งถึงกับออกเดินทาง พร้อมกับคน 500 คน แต่เมื่อถึงที่หมายกลับรอดชีวิตไม่ถึง 200 คน นี่ไม่ต่างอะไรกับการสังหารหมู่ คริสตจักรในอังกฤษโกรธเกรี้ยว สื่อโกรธเกรี้ยว นักมนุษยธรรมโกรธเกรี้ยว พวกเขาเริ่มโจมตีกัปตันเรือเหล่านี้อย่างรุนแรง พวกคุณไร้ซึ่งมโนธรรม พวกคุณคือปีศาจ รัฐบาลก็พยายามหลายวิธี พวกเขาให้คู่มือจริยธรรมแก่กัปตัน สอนให้พวกเขาเมตตา พวกเขาส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนเรือเพื่อจำแซดการเขียนบันทึกการเดินเรือ หรือแม้กระทั่งขึ้นค่าขนส่งให้ หวังว่ากัปตันจะนำเงินไปทำความดี ผลคือไม่ได้ผลเลย อัตราการเสียชีวิตยังคงสูงอยู่เช่นเดิม เพราะเมื่ออยู่ต่อหน้าสิ่งล่อใจของเงินตรา การเรียกร้องทางศีลธรรมก็ไร้พลังราวกับการเป่านกหวีดใส่พายุเฮอริเคน จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าหน้าที่อัจฉริยะนิรนามคนหนึ่งได้เสนอวิธีแก้ปัญหาใหม่ เขาไม่พูดถึงพระเจ้า ไม่พูดถึงมโนธรรม เขาเปลี่ยนแค่ข้อความสั้นๆ บรรทัดเดียวในสัญญา จากเดิมที่จ่ายเงินตามจำนวนคนที่ขึ้นเรือ เปลี่ยนเป็นจ่ายเงินตามจำนวนคนที่ลงจากเรือ คุณเข้าใจไหมครับ ก็ต่อเมื่อนักโทษคนนี้เดินลงจากเรืออย่างมีชีวิต ก้าวเท้าลงบนแผ่นดินออสเตรเลียกัปตันถึงจะได้รับเงินก้อนนั้น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ในวันแรกที่กฎใหม่มีผลบังคับใช้ กัปตันที่เคยเลือดเย็นเหล่านั้นกลับกลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่เปี่ยมด้วยความรักที่สุดในโลกในทันที พวกเขาเริ่มควักเงินตัวเอง ซื้อเลมอนและส้มสด เพื่อป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน พวกเขาเชิญนักโทษขึ้นมาบนดาดฟ้าทุกวันเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ หรือแม้กระทั่งจัดให้พวกเขาเต้นรำและออกกำลังกาย หากมีนักโทษคนไหนป่วย กัปตันจะร้อนใจยิ่งกว่าใครๆ พวกเขาถึงกับยอมสละเตียงของตัวเองให้คนไข้ เพราะในสายตาของกัปตันนั่นไม่ใช่นักโทษชั้นต่ำอีกต่อไป แต่คือเงินปอนด์ที่เดินได้ ผลลัพธ์สุดท้ายคืออัตราการเสียชีวิตลดลงจาก 40% เหลือเพียง 1% ในทันที หรืออาจจะต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำ โดยไม่ต้องมีการจำซากของตำรวจ ไม่ต้องมีการตัดสินทางศีลธรรม แค่เปลี่ยนจุดยึดของแรงจูงใจเท่านั้น นรกก็กลายเป็นสวรรค์ เรื่องราวนี้ตีความประโยคที่ผมเน้นย้ำซ้ำๆในหนังสือ Poor Charlie's Almanack ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงคนด้วยการเทศนาสั่งสอนทางศีลธรรม จงแก้ไขกฎเกณฑ์ นี่ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ แต่นี่คือชีววิทยาด้วย สมองของคุณก็เหมือนกับกัปตันเรือคนนั้น มันผ่านการวิวัฒนาการมาหลายล้านปี ลำดับความสำคัญแรกของมันคือการอยู่รอดและผลประโยชน์ เพื่อประหยัดพลังงาน สมองจะละเลยการพิจารณาทางศีลธรรมที่ซับซ้อน และค้นหาเส้นทางที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด และมีแรงต้านน้อยที่สุดโดยตรง นี่คือการตอบสนองอย่างรุนแรง มันทรงพลังอย่างเป็นรูปธรรมเหมือนแรงโน้มถ่วงและไม่อยู่ภายใต้เจตจำนงของคุณ เมื่อกลไกแรงจูงใจชี้ไปที่ A คุณไม่สามารถคาดหวังให้คนไปที่ B ได้ ต่อให้คุณเป็นนักบุญ หากคุณอยู่ในระบบแรงจูงใจที่ผิด พฤติกรรมของคุณก็จะบิดเบี้ยวไปอย่างแนบเนียน คุณจะเริ่มหาข้ออ้างให้กับความโลภของตัวเอง คุณจะเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เดิมทีผิดศีลธรรมนั้นเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือสาเหตุที่คนดีทำเรื่องเลวร้าย นี่คือสาเหตุที่ CEO ที่ฉลาดจะนำพาบริษัทไปสู่การล้มละลาย ต่อไปผมจะย้ายโฟกัสจากทะเลในศตวรรษที่ 18 กลับมาสู่ป่าดงดิบทางธุรกิจในยุคปัจจุบัน คุณจะเห็นละครฉากเดียวกันนี้เกิดขึ้นบนลานจอดเครื่องบินของ FedEx และเกิดขึ้นซ้ำในออฟฟิศของ Xerox ผู้จัดการที่มีปริญญา MBA ชั้นนำได้ทำผิดพลาดแบบเดียวกับรัฐบาลอังกฤษเป๊ะๆ เราเพิ่งพูดถึงกัปตันเรือในศตวรรษที่ 18 คุณอาจจะคิดว่านั่นเป็นเรื่องเมื่อหลายร้อยปีก่อน คนสมัยนี้มีการศึกษาสูงคงไม่โง่ขนาดนั้นหรอก น่าเสียดายที่ธรรมชาติของมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แม้แต่ผู้ที่มี MBA ชั้นนำและมีความสามารถในการบริหารจัดการในบริษัทขนาดใหญ่สมัยใหม่ หากกลไกแรงจูงใจผิดพลาดผลลัพธ์ก็ยังคงหายนะอยู่ดี ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดมาจาก FedEx คำมั่นสัญญาหลักของ FedEx คือส่งของข้ามคืน นั่นหมายความว่าเครื่องบินของพวกเขาต้องบรรทุกของอย่างรวดเร็วในช่วงกลางดึกและออกเดินทางตรงเวลา ถึงจะรับประกันได้ว่าในเช้าวันรุ่งขึ้น พัสดุจะส่งถึงมือลูกค้าคอขวดที่สำคัญของระบบนี้คือพนักงานยกกระเป๋าที่ทำงานกะดึกในสนามบิน พวกเขาต้องยัดสินค้าเข้าไปในท้องเครื่องบินในเวลาที่สั้นอย่างยิ่ง อยู่ช่วงหนึ่ง FedEx กำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ การบรรทุกของเกาะดึกมักจะล่าช้าเสมอ ทำให้เที่ยวบินล่าช้า ลูกค้าร้องเรียน ชื่อเสียงของบริษัทเสียหาย ทีมผู้บริหารล้วนเป็นคนฉลาด พวกเขาลองทุกวิธีที่สมเหตุสมผล พวกเขาพูดคุยสร้างอุดมการณ์กับคนงาน เน้นย้ำถึงเกียรติยศของบริษัท พวกเขาเปลี่ยนอุปกรณ์ขนย้ายให้แพงขึ้น พวกเขายังส่งเจ้าหน้าที่เจียมแซดไปคอยจับตาดู ผลคือไม่ได้ผลเลย ยิ่งจัดการยิ่งช้าลง ทำไม เพราะในตอนนั้นบริษัทจ่ายค่าจ้างพนักงานเป็นรายชั่วโมง โปรดคิดตามตรรกะของกลไกนี้ หากคุณเป็นพนักงานยกกระเป๋า ยิ่งคุณทำเร็วเท่าไหร่ งานก็ยิ่งเสร็จเร็วเท่านั้น คุณก็ได้เงินน้อยลง ยิ่งคุณทำช้าเท่าไหร่ ยิ่งล่าช้าออกไปเท่าไหร่ คุณก็ได้ค่าล่วงเวลามากขึ้นเท่านั้น ภายใต้กลไกแรงจูงใจนี้ การอูงานไม่เพียงแต่สมเหตุสมผล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการรับผิดชอบต่อครอบครัวด้วย คุณจะคาดหวังให้คนงานทำงานเพื่อเกียรติยศของบริษัท โดยยอมสละเงินค่านมของลูกเหรอ นี่ขัดต่อสัญชาตญาณทางชีววิทยา ต่อมาในที่สุดฝ่ายบริหารก็ตระหนักได้ พวกเขาทำการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง ง่ายๆ เหมือนกับเจ้าหน้าที่อังกฤษคนนั้น เปลี่ยนจากการจ่ายค่าจ้างรายชั่วโมงเป็นจ่ายต่อกะ กฎกลายเป็นว่าไม่ว่าคุณจะทำเสร็จกี่โมง ตราบใดที่เครื่องบินเต็ม คุณก็สามารถต่อบัตรกลับบ้านได้ และได้เงินเท่าเดิม ผลลัพธ์ก็เห็นได้ชัดเจน คนงานพลันแสดงประสิทธิภาพที่น่าทึ่งออกมา พวกเขาอยากจะมีสามมือเพื่อช่วยทำงาน งานที่เดิมทีต้องทำทั้งคืน ตอนนี้เสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมง เครื่องบินตรงเวลา หรือแม้กระทั่งออกเดินทางก่อนเวลาบ่อยครั้ง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าพนักงานของคุณขี้เกียจโง่ และไม่เชื่อฟัง อย่าเพิ่งรีบด่าทอ ลองส่องกระจกดูตัวเอง โดยปกติแล้วเป็นเพราะระบบค่าจ้างโง่ๆที่คุณออกแบบมันขึ้นมาเองกำลังให้รางวัลกับความขี้เกียจของพวกเขา ผมจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างที่แนบเนียนกว่านั้น Xerox ในช่วงปีแรกๆ โจวิลสัน เจ้าของ Xerox เจอกับเรื่องแปลกๆ บริษัทใช้เงินมหาศาลในการพัฒนาเครื่องถ่ายเอกสารรุ่นใหม่ ประสิทธิภาพดีกว่า พิมพ์ชัดกว่า ราคาก็สมเหตุสมผลตามหลักเหตุผลแล้ว เครื่องนี้ควรจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่แปลกที่พนักงานขายกลับไม่สนใจเครื่องรุ่นใหม่ ยังคงผลักดันขายเครื่องรุ่นเก่าที่ใหญ่เทะทะให้กับลูกค้าอย่างแข็งขัน วิลสันโกรธมาก คิดว่าพนักงานขายเสียสติไปแล้ว หรือไม่ก็ลูกค้าไม่เข้าใจสินค้า จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมบอกให้เขาไปดูตารางค่าคอมมิชชั่นการขายของเขา ความจริงก็ปรากฏ เพราะเครื่องรุ่นเก่าเป็นสินค้าคงคลังที่ล้นสต็อกเพื่อที่จะระบายสต็อก ค่าคอมมิชชั่นการขายสำหรับเครื่องรุ่นเก่า จึงถูกตั้งไว้สูงกว่าเครื่องรุ่นใหม่เล็กน้อย แค่เพราะค่าคอมมิชชั่นที่ต่างกันเล็กน้อยนี้ พนักงานขายไม่เพียงแต่ไม่ขายเครื่องรุ่นใหม่ แต่ยังอาจจะล้างสมองลูกค้าให้เชื่อว่าเครื่องรุ่นใหม่ไม่เสถียร รุ่นเก่าทนทานกว่า พวกเขาทรยศต่ออนาคตของบริษัท เพียงเพื่อเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีกไม่กี่ร้อยดอลลาร์ สิ่งนี้สอนบทเรียนที่ลึกซึ้งให้กับผม อย่าประเมินความสามารถของคนในการบิดเบือนความจริงเพื่อเงินต่ำเกินไป หากคุณอยากรู้ว่าพนักงานขายจะพยายามขายอะไรให้คุณ อย่าไปดูโบรชัวร์ นะครับให้ไปดูตารางค่าคอมมิชชั่นของเขา ถ้าพนักงานส่งของและพนักงานขายเป็นแค่การหาเลี้ยงชีพ ดังนั้นพื้นที่ต่อไปที่เราจะพูดถึงมันมืดมนยิ่งกว่าและอันตรายยิ่งกว่า นี่คือปัญหาตัวแทนเอเจนซี่พรบที่มีชื่อเสียงในทางเศรษฐศาสตร์ เมื่อคุณมอบอำนาจให้ผู้เชี่ยวชาญทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคุณ คุณคิดว่าเขากำลังรับใช้คุณ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผลประโยชน์ของเขามักจะขัดแย้งกับของคุณ มาดูที่ภาคการเงินกันก่อน หากคุณปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินว่าฉันควรซื้ออะไรดี เขาส่วนใหญ่จะแนะนำกองทุนที่ซับซ้อนต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่มีโครงสร้าง หรืออาจจะกระตุ้นให้คุณซื้อขายหุ้นบ่อยๆ เขาจะไม่มีวันบอกความจริงกับคุณว่าจริงๆ แล้วคุณแค่ซื้อกองทุนดัชนีต้นทุนต่ำ แล้วทิ้งไว้เฉยๆก็พอ ทำไม เพราะกองทุนดัชนีไม่มีค่าคอมมิชชั่น ถ้าคุณนอนนิ่งๆ เขาจะไม่ได้ค่าธรรมเนียมการจัดการ เขาต้องทำให้คุณเคลื่อนไหวเท่านั้น ทำให้คุณซื้อผลิตภัณฑ์ขยะที่มีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมสูงๆ เขาถึงจะทำเงินได้ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า Wall Street เต็มไปด้วยคนที่นั่งรถโรลส์รอยซ์ไปขอคำแนะนำเรื่องการทำเงินจากคนที่นั่งรถไฟใต้ดิน นี่ไม่ใช่แค่การผิดศีลธรรม แต่นี่คือการปล้นที่ถูกกฎหมาย กลไกแรงจูงใจกำหนดให้พวกเขาต้องทำให้เรื่องง่ายๆ ซับซ้อน เพราะคุณจะจับปลาได้ก็ต่อเมื่อน้ำขุ่นเท่านั้น มาดูที่แวดวงการแพทย์กันบ้าง นี่เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์น้อยที่สุด แต่ผมต้องพูดความจริง ผมเคยเจอเคสสุดโต่งเคสหนึ่ง มีศัลยแพทย์ชื่อดังคนหนึ่ง เขาทำการผ่าตัดถุงน้ำดีนับไม่ถ้วน ในสายตาของเขา ดูเหมือนทุกคนจะมีปัญหาเรื่องถุงน้ำดี นี่เป็นเหตุผลทางการแพทย์ล้วนๆจริงหรือ ผมอยากจะบอกคุณถึงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่โหดร้าย อคติทางอาชีพ occupational bias เมื่อค้อนในมือของคุณคือมีดผ่าตัด คุณจะเห็นทุกอย่างเป็นเนื้องอก ยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้นคือ ระบบการจ่ายค่าตอบแทนตามการให้บริการ Pay for Serve ยิ่งซ้ำเติมอคตินี้ในสหรัฐอเมริกา แพทย์คิดค่าบริการตามหัตถการ การผ่าตัดครั้งหนึ่งสามารถสร้างรายได้มหาศาล แต่แค่สั่งยารายได้กลับน้อยนิดภายใต้แรงจูงใจนี้ จิตใต้สำนึกของแพทย์อาจจะบิดเบี้ยวไปอย่างน่ากลัว โปรดทราบ ผมไม่ได้บอกว่าแพทย์เหล่านี้เป็นคนเลวที่จงใจทำร้ายผู้อื่น ไม่เลย นั่นคือจิตใต้สำนึกกลไกแรงจูงใจ สามารถหลอกสมองของแพทย์ทำให้เขาเชื่ออย่างจริงใจว่าการผ่าตัดนี้เป็นประโยชน์ต่อคนไข้ แม้ว่าจริง ๆ แล้วจะไม่จำเป็นก็ตาม นี่คือสิ่งที่ผมน่ากลัวที่สุด การหลอกตัวเองโดยกลับเหตุเป็นผล เพราะการทำสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อเขา ดังนั้นสมองของเขาจึงสร้างตรรกะชุดหนึ่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องนี้ชอบธรรม ดังนั้นในฐานะคนธรรมดา คุณควรทำอย่างไร ผมจะให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ที่สุดในชีวิตแก่คุณ อย่าถามช่างทำผมของคุณว่าคุณจำเป็นต้องตัดผมหรือไม่ เมื่อรายได้ของคนคนหนึ่งขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ คำแนะนำของเขาก็ไร้ค่า ไม่ว่าจะเป็นทนายความ แพทย์ หรือที่ปรึกษาทางการเงิน คุณต้องเรียนรู้ที่จะคิดอย่างอิสระ หรือไม่ก็ต้องออกแบบกลไกที่ผลประโยชน์ของเขาผูกติดกับของคุณอย่างแน่นหนา ตัวอย่างเช่น ผมไม่จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้คุณตามค่าบริการ แต่ผมจะจ่ายส่วนแบ่งกำไรให้คุณ ถ้าคุณช่วยผมทำเงินได้ คุณถึงจะได้เงิน ถ้าผมขาดทุน คุณจะไม่ได้แม้แต่สลึงเดียว ด้วยวิธีนี้เท่านั้น คุณถึงจะได้ยินความจริง มองทะลุจุดนี้ได้ คุณก็มองทะลุกลโกง 90% ในสังคมสมัยใหม่ได้แล้ว อย่างไรก็ตาม กลไกแรงจูงใจไม่เพียงแต่ทำให้คนทุจริตได้เท่านั้น หากเราใช้มันในทางกลับกัน มันก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เช่นกัน ต่อไป ผมจะอธิบายถึงวิธีการใช้หลักการนี้ออกแบบระบบที่สมบูรณ์แบบที่โกงไม่ได้ และทำไมแพทเทอร์สันถึงประดิษฐ์เครื่องจักรที่เปลี่ยนโลกเครื่องนั้นขึ้นมา สิ่งที่เราพูดถึงส่วนใหญ่คือคนที่จงใจทำเรื่องเลวร้ายเพื่อเงิน แต่นั่นไม่ใช่ด้านที่น่ากลัวที่สุดของกลไกแรงจูงใจ ผลข้างเคียงที่น่ากลัวที่สุดของกลไกแรงจูงใจคืออคติจากแรงจูงใจ พูดง่ายๆก็คือการหลอกตัวเอง มีคนประเภทหนึ่งในโลกนี้ที่อันตรายกว่านักต้มตุ๋น นั่นคือคนที่เชื่อในคำโกหกของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อการดำรงชีวิตของคนคนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับมุมมองใดมุมมองหนึ่ง ไม่ว่ามุมมองนั้นจะไร้สาระแค่ไหน เขาก็จะปกป้องมันด้วยสุดหัวใจดังสุภาษิตเยอรมันที่ว่าฉันกินขนมปังของใคร ฉันก็จะร้องเพลงของคนนั้น ไม่เพียงแค่นั้นขณะที่พวกเขาร้องเพลง เขาก็เชื่อจริงๆว่าเพลงนั้นคือความจริง ลองดูผู้รับเหมาด้านกลาโหมสิครับ คุณคิดว่าบริษัทผลิตอาวุธเหล่านั้นล็อบบี้ให้ประเทศต่างๆทำสงคราม เป็นเพราะพวกเขาชั่วร้ายล้วนๆหรือไม่เลย ในวัฒนธรรมองค์กรของพวกเขาที่โต๊ะอาหารของพวกเขา พวกเขาจะล้างสมองตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า เรากำลังปกป้องความมั่นคงของชาติ เราต้องการขีปนาวุธที่ล้ำสมัยกว่านี้เพื่อยับยั้งศัตรู สมองของพวกเขาจะเพิกเฉยต่อข้อเท็จจริงที่ว่าการฆ่าคนเพื่อเงินโดยอัตโนมัติ ความโลภนี้ถูกทำให้สมเหตุสมผลในฐานะความรักชาติ นี่คือสาเหตุที่เรื่องเลวร้ายมากมายกระทำโดยคนดี เพราะในเครื่องจักรแห่งผลประโยชน์มหาศาลนี้ การรับรู้ของพวกเขาถูกบิดเบือนไปแล้ว ลองดูผู้ตรวจสอบบัญชีและนักบัญชีสิครับ หากคุณจ่ายเงินให้สำนักงานบัญชีแห่งหนึ่ง ให้มาตรวจสอบบัญชีของคุณ หากพวกเขาพบปัญหา คุณจะไล่พวกเขาออก แล้วเปลี่ยนไปใช้บริษัทที่เชื่องกว่า หากพวกเขาหลับตาข้างหนึ่ง คุณจะต่อสัญญาฉบับใหญ่ให้พวกเขา ภายใต้แรงจูงใจนี้ แม้แต่นักบัญชีที่ซื่อสัตย์ที่สุด จิตใต้สำนึกของเขาก็จะเริ่มหาข้ออ้างให้คุณ บัญชีนี้ผิดปกติไปบ้าง แต่ก็อยู่ในพื้นที่สีเทาของมาตรฐานการบัญชีพอรับได้เมื่อเอนรอนล่มสลาย นักบัญชีเหล่านั้นจนถึงที่สุดก็ยังรู้สึกว่าตัวเองบริสุทธิ์ การล่องลอยของจิตใต้สำนึกนี้แนบเนียนอย่างยิ่ง ดังนั้นในฐานะคนธรรมดาคุณต้องระแวดระวังอย่างยิ่ง เมื่อคุณได้ยินผู้เชี่ยวชาญหรือผู้บริหาร หรือแม้แต่นักการเมืองคนไหนกำลังกล่าวสุนทรพจน์อย่างร้อนแรง อย่าเพิ่งรีบคล้อยตามอารมณ์ของเขา ถามตัวเองก่อนหนึ่งคำถาม ถ้าเขาไม่พูดคำพูดเหล่านั้น เขาจะยังได้รับเงินเดือนอยู่หรือไม่ หากคำตอบคือ ไม่งั้นคุณก็ไม่ควรเชื่อคำพูดของเขาสักคำเดียว แม้กระทั่งเครื่องหมายวรคอตอน นี่ไม่ใช่แค่การระวังผู้อื่น แต่ยังเป็นการเตือนตัวเองด้วย หากคุณอยู่ในระบบแรงจูงใจที่ไม่ดี เช่น คุณทำงานให้กับบริษัทที่มีการประพฤติมิชอบ อย่าคิดว่าคุณจะสามารถออกจากโคลนโดยไม่เปรอะเปื้อนได้ สมองของคุณจะทำงานเพื่อเงินเดือนนั้น ค่อยๆ แก้ไขบรรทัดฐานทางศีลธรรมของคุณไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณกลายเป็นคนที่คุณเคยเกลียดที่สุด และคุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำหนีไป นั่นคือคำแนะนำเดียวของผม ในเมื่อกลไกแรงจูงใจทรงพลังถึงเพียงนี้ แม้เพียงเล็กน้อยก็จะนำไปสู่ความชั่วร้ายได้ แล้วเราจะควบคุมมันได้อย่างไร เราจะไม่จมอยู่กับปัญหา เราจะค้นหายาแก้พิษ หากคุณเป็นเจ้านาย หรือคุณต้องการจัดการชีวิตของตัวเองให้ดี คุณต้องเรียนรู้ที่จะออกแบบระบบแรงจูงใจที่โกงไม่ได้ ผมจะพูดถึงโมเดลความคิดที่คลาสสิกที่สุด 2 แบบ โมเดลแรก เครื่องบันทึกเงินสดของแพทเทอร์สัน Peterson's Cash Registry จอห์น แพทเทอร์สัน ผู้ก่อตั้ง NCR ตอนที่เขาเปิดร้านในช่วงแรก ๆ เขาพบเรื่องแปลก ๆ ธุรกิจรุ่งเรืองแต่กลับไม่เคยมีกำไรเลย เพราะพนักงานขโมยเงิน เขาลองการอบรมศีลธรรม ลองไล่พนักงานออกก็ไม่ได้ผล เพราะสิ่งล่อใจมันใหญ่เกินไป เงินอยู่ในลิ้นชัก หยิบไปก็ไม่มีใครรู้ ต่อมาเขาได้ประดิษฐ์เครื่องบันทึกเงินสดขึ้นมานะครับ เครื่องนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่รับเงิน คุณต้องกดปุ่ม เครื่องจะส่งเสียง ติ้ง และมีใบเสร็จเด้งออกมา พร้อมกันนั้นก็จะมีการบันทึกบัญชีภายในเสียง ติ้ง นี้ เพื่อให้ทุกคนในร้าน แม้แต่ลูกค้ารู้ว่าเงินเข้าแล้วนะ การขโมยก็หายไปในทันที กำไรก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทันที สิ่งนี้ให้การเปิดเผยครั้งใหญ่แก่ผม หากคุณไม่ต้องการให้พนักงานขโมย วิธีที่ดีที่สุด ไม่ใช่การสอนให้เขาซื่อสัตย์แต่คือการทำให้เขาขโมยไม่ได้ ระบบที่ดีสามารถเปลี่ยนคนเลวให้เป็นคนดีได้ ระบบที่เลวเปลี่ยนคนดีให้เป็นคนเลวได้ คุณต้องออกแบบระบบที่ทำให้การทำชั่วมีต้นทุนสูงอย่างยิ่ง และการทำดีเป็นเรื่องง่ายอย่างยิ่ง โมเดลที่ 2 กฎของคุณย่า Grandmother's Rules นี่คือหลักการของ Premack Principle ในทางจิตวิทยา ตอนเด็กๆ ทำไมคุณย่าถึงทำให้คุณกินแครอทที่คุณไม่ชอบได้ ท่านบอกว่าชาลิ หนูต้องกินแครอทให้หมดก่อน ถึงจะได้กินของหวานนะ นี่คือการออกแบบแรงจูงใจที่ง่ายที่สุดนำสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำมาเป็นรางวัลสำหรับสิ่งที่คุณต้องการให้เขาทำในการบริหารจัดการ นี่หมายถึงการนำความรับผิดชอบที่เจ็บปวดและผลประโยชน์มหาศาลมาผูกติดกันอย่างแน่นหนา ตัวอย่างเช่นที่ Westinghouse พวกเขามีกฎว่าใครก็ตามที่อนุมัติเงินกู้ หากในอนาคตเงินกู้นี้กลายเป็นหนี้เสีย คนที่รับผิดชอบต้องไปทวงคืนด้วยตัวเอง ดูสิกฎนี้วิเศษแค่ไหน หากไม่มีกฎนี้เจ้าหน้าที่สินเชื่อจะปล่อยกู้เหมือนบ้าคลั่ง เพราะการปล่อยกู้มีค่าคอมมิชชั่น การทวงหนี้เป็นเรื่องของคนอื่น แต่ตอนนี้ผู้ที่ตัดสินใจปล่อยกู้กลายเป็นผู้ที่ต้องรับผลที่ตามมาและไปทวงหนี้เอง นี่เรียกว่าการมีส่วนได้ส่วนเสียในผลลัพธ์ Skin in the game หากคุณต้องการทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น โปรดใช้หลักการนี้ด้วย อย่าไว้ใจคนที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ เช่น นักวิจารณ์หุ้น ให้ไว้ใจเฉพาะคนที่ถ้าทำพังแล้ว ตัวเขาเองก็จะซวยไปด้วย เมื่อออกแบบระบบควรออกแบบให้เหมือนร่มชูชีพ ให้คนที่พับร่มชูชีพ ต้องเป็นคนแรกที่กระโดด คุณจะพบว่าอัตราความปลอดภัยของร่มชูชีพจะกลายเป็น 100% ในทันที พูดมาขนาดนี้นะคุณอาจจะคิดว่า ชาลีคุณพูดถึงคนได้น่ากลัวมาก มนุษย์เป็นแค่ทาสของผลประโยชน์ตัวเองเหรอ ไม่มีศีลธรรมหรือความสูงส่งในโลกนี้เลยเหรอ ไม่ครับ นั่นคือประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูด และเป็นระดับความเข้าใจสูงสุดของปัญญาแบบมังเกอร์ กลไกแรงจูงใจถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้คุณถูกควบคุมไม่ถูกหลอกลวง แต่หากคุณต้องการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง คุณต้องก้าวข้าม กลไกแรงจูงใจ ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการคำนวณนี้ รูปแบบแรงจูงใจสูงสุดกลับกลายเป็นศีลธรรม เบนจามิน แฟรงคลิน กล่าวว่าความซื่อสัตย์คือนโยบายที่ดีที่สุด โปรดสังเกตว่าเขาหมายถึงนโยบาย strategy มากกว่าแค่คุณธรรม virtue นะฮะ หากคุณสามารถทำในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น และยังคงซื่อสัตย์ได้ หากคุณสามารถทำในสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าคุณจะได้เปรียบ แต่กลับเลือกที่จะเสียเปรียบ คุณจะพบว่าคุณได้ครอบครองทรัพยากรที่ขาดแคลนที่สุดในโลก ชื่อเสียงขั้นสูงสุดนะชื่อเสียงนี้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ระยะยาวที่ประเมินค่าไม่ได้ พันธมิตรที่ดีจะมาหาคุณ โอกาสที่ดีจะมาหาคุณ เพราะพวกเขารู้ว่าวางคุณไว้ในตำแหน่งนั้น ไม่ต้องติดตั้งเครื่องบันทึกเงินสด ไม่ต้องมีการย้ำซาร์ดนี่คืออัลกอริทึมขั้นสูงสุด ดังนั้นเพื่อนหนุ่มสาวของผม จงหยิบแว่นตาเอ็กซเรย์ที่ผมให้คุณไป เพื่อทำความเข้าใจห่วงโซ่ผลประโยชน์ของโลก ปกป้องตัวเองอย่าเป็นคนโง่ แต่ในส่วนลึกของหัวใจคุณ โปรดเหลือพื้นที่บริสุทธิ์ไว้สักผืนหนึ่ง คุณควรใช้ผลประโยชน์เพื่อจูงใจผู้อื่น เพราะคุณต้องสอดคล้อง กับธรรมชาติของมนุษย์ และต้องใช้ศีลธรรมเพื่อควบคุมตัวเอง เพราะคุณต้องก้าวข้ามธรรมชาติของมนุษย์ นี่คือคำแนะนำขั้นสูงสุดของชาลี มังเกอร์แก่คุณมองทะลุมันใช้ประโยชน์จากมัน แล้วก้าวข้ามมันไป หากคุณต้องการโมเดลความคิดเพื่อมองทะลุแก่นแท้ของโลกมากขึ้น โปรดติดตามช่องปัญญาในการลงทุนแล้วพบกันใหม่ครับ